สวัสดีครับวันนี้กับพบกับผมกับช่อง Top Story เช่นเคยครับวันนี้พบกับรายการลุงหมีพาเล่นครับโอเคครับก่อนเพื่อนๆจะรับชมคลิปครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Top Story นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูเนื้อหากันในคลิปเลยครับว่าวันนี้เรามีอะไรกันบ้างนะครับ มาแล้ววันนี้กับเสื้อลุงหมีพาเล่นเนื้อผ้า cotton แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่นุ่มใส่สบายระบายอากาศดีเหมาะกับเมืองไทยสุดๆพิเศษสุดสำหรับสมาชิกครบรอบหนึ่งปีรับฟรีทันทีหนึ่งตัวมีทุกไซส์มีทุกขนาดตามตารางหากสนใจสั่งซื้อแอดไลน์ แปด ห้า ห้า เอ ไอ ที อี ดับเบิลยู ได้เลยตอนนี้โอเคครับวันนี้เรามาพบกับอาชีพของดาราเวทกันนะครับก็โอเคดาราเวทเนี่ย status ของเขาก็คือจะเป็น INT ล้วนไปเลยครับถึงจะดีครับก็โดย skill ของสายเนี่ยมันจะเป็นแบบการไล่เวททั้งหมดนะครับแล้วก็เป็น skill ทั้งหมดเลยก็ถือว่าอัพ INT ไปก็คุ้มที่สุดครับต่อมาครับโดยชุดเนี่ยเราจะมาดูกันครับตั้งแต่ชุดเนี่ยผมจะใช้อะไรบ้างแต่จริงๆผมไม่ได้ใช้ชุดบอสนะครับก็คือเป็นชุดธรรมดาแบบว่าเป็นชุดพรีเมียมนะครับก็คืออ่าเป็นสีทองประมาณเนี้ยแล้วก็คือหาที่เป็นแบบเอาสติปัญญานะครับมันจะถือว่าดีตรงสายนี้ที่สุดครับโดยชุดเนี่ยก็เป็นชุดพรีเมียมทั้งหมดเห็นไหมที่ผมใส่นะก็คือประมาณนี้และอาวุธก็คือจะเป็นตัวของบอสตัวหลักนะครับก็ถึงเอ่อตัวเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกอะไรพอออฟที่มันสร้างออกมาเนี่ยจะเป็นออฟธาตุมืดเนาะแล้วก็ใช้กระสุนหนักเป็นเป็นพื้นฐานหลักเพราะว่า skill ตัวเนี้ยมันเป็นการยิงลูกกระสุนออกไปเป็นกระสุนธาตุมืดนะถือว่าอ่าแล้วก็ออฟสำคัญก็จะเป็นพวกธาตุมืดพวกนี้นะครับต่อมาครับก็สร้อยจริงๆเนี่ยจะใช้สร้อยแสงก็ได้หรือสร้อยมืดแต่จริงๆผมแนะนำว่าสร้อยมืดดีกว่าครับก็คือผมหาควรจะหาพันธะแบบนี้นะเนี่ยที่ผมจะหาเนี่ยก็คือควรจะเป็นพีโมเฮลฮาร์ดกระสุนหนักแล้วก็ข้างล่างจะเป็นยิงตรงหรืออะไรก็ได้หรือข้างบนจะเป็นยิงตรงหรืออะไรก็ได้นะครับคือออฟหลักๆเดี๋ยวเรามาดูพันธะก่อนว่ามันมีอะไรบ้างประมาณนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละอันนะครับก็คือควรควรจะเป็นสร้อยตัวแดงตัวนี้จะดีกว่านะครับสร้อยธาตุมืดตัวนี้ครับพีโมนะฮะต่อไปสร้อยเอ้ยไปแหวนนะครับก็คือจะใช้เป็นมือมายากรครับเพราะว่ายิ่งไล่เยอะเท่าไหร่ยิ่งไล่เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้แบบอ่าเกิด damage ได้มากขึ้นนะก็จะเหมาะกับสายนี้นะฮะโอเคโดย item ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูตัวพันธะแล้วก็ option ต่างๆของ skill ครับว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะโอเคครับโดย item ผูกชะตาเนี่ยก็จะมีประมาณนี้แบบที่ผมบอกก็คือมือมายากรก็คือลด cooldown แน่นอนเราใช้อยู่แล้วครับอ่าจริงๆอันเนี้ยมันเป็นอ่าศูนย์ไร้สิ้นสุดใช่ไหมก็คือมันจะได้ความเสียหายธาตุแสงหกร้อยจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำนะถ้าจะให้ดีควรจะเป็นตัวนี้นะครับก็คือเป็นพีโมเฮลฮานะครับเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นความเสียหายธาตุมืดเจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เนี่ยคือมันจะเป็นสายธาตุมืดนะเพราะว่ามันเป็นดาราเวทจะเป็นสายเอ่อของธาตุมืดกับเมทเทมเพสผสมกันนะก็คือเป็น skill จากธาตุมืดทั้งหมดควรจะหาตัวนี้มาใส่แต่ว่าเป็น option ให้มันตรงประมาณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมใส่นี่ไปก่อนแล้วกันต่อมาครับก็ชุดพรีเมียมปกติก็คือใช้พวกนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าชุดพรีเมียมพวกนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นชุดบอสเพราะว่าบางทีชุดบอสแบบพันธะมันหายากไปหน่อยก็ชุดพวกนี้จริงๆผมว่าฟาร์มไปเรื่อยๆมันก็ drop เหมือนกันผมว่าบ drop หลายตัวมากนะไม่ว่าจะเป็นแบบบอสที่แบบเขาเรียกอะไรอะที่ drop พวกพันธะอะไรพวกเนี้ยบอสด่านที่มันที่เราตีครบห้าห้าตัวแล้วก็ไปตีเนี่ยผมว่ามัน drop มันสุ่ม drop พวกนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะ ต่อมาครับอาจิตวิญญาณของจอมโลกาวินาศก็คือไอ้บอสตัวสุดท้ายที่เป็นอาวุธของเรานะครับก็คือเราจะได้พันธะเต็มที่สามต่อสามเลยนะครับเพราะว่าเราตีบวกแล้วก็อาใส่ชิปเป็นเลเวลเจ็ดด้วยนะครับก็คือมันจะสามารถแบบโจมตีไปแล้วก็มีในวิถีการโจมตีธาตุมืดเพิ่มขึ้นอีกสองร้อย damage ครับถือว่าเป็นอะไรที่เหมาะกับอาชีพนี้มากครับ ต่อมาครับโดยอาชีพนี้จริงๆอ่ะมันจะเป็นแบบว่าตัวที่ใช้ skill ค่อนข้างมากคือแบบเขาเรียกอะไรใช้ mana ค่อนข้างเยอะนะเวลามันไล่ออกไปเนี่ยคืออันเนี้ย มันจะเพิ่มความเสียหายสูงสุดเวลาเราทำ damage ด้วยและ mana เราเขาเรียกอะไรศักยภาพแฝงเนี่ยเห็นไหมมันจะเพิ่มความผกผันตามพลังเวทคือบางทีมันก็ขึ้นขึ้นลงลงด้วยนะพลังเวทพอบางทีเราตีไปเรื่อยๆ damage อ่า INT มันก็ขึ้นไอ เอ็ม พี มันขึ้นมาแทนอะไรเงี้ยพอเราใช้ก็ลดลงอะไรเงี้ยมันมีมันมีผลนะฮะทำให้เรา damage สูงขึ้น ต่อมาครับใส่ชุดคุมนักเวทแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าจะลด ซี ดี เอ่อเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นฟูพลังเวทตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยมันจะทำให้ตรงเนี้ยฟื้นฟูพลังเวทขึ้นมาแล้วก็เกิดอาการผกผันทำให้เราแบบอ่า damage แรงขึ้นตามค่าพันธะของตัวนี้นะฮะ ต่อมาครับแกนเงามืดก็แน่นอนอยู่แล้วคือเวลาเราโจมตีนะครับก็มันจะมีความเสียหายธาตุมืดบวกอีกหกสิบแล้วก็เพิ่มความเสียหายธาตุมืดที่เป็นวิถีธาตุมืดออกไปอีกประมาณแปดครั้งนะครับก็ความเสียหายบวกอีกร้อย damage นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อมาครับก็ใช้กระสุนหนักครับกระสุนหนักก็ดีแต่ตอนแรกผมลองใส่หลายนัดไปดูก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ผมคิดว่ากระสุนหนักจะดีกว่านะครับก็โดยกระสุนหนักเนี่ยเวลาเรายิงออกไปเนี่ยมันก็จะได้ความเสียหายเพิ่มขึ้นแล้วก็ขนาดพื้นที่ก็คือลูกกระสุนมันจะใหญ่ขึ้นด้วยครับเนี่ยระยะเวลาก็คูณด้วยสองร้อยนะครับประมาณนี้ ต่อมาครับยิงตรงก็คืออันนี้ที่ผมใช้เพราะว่าอันนี้ยิ่งยิ่งเข้าไปใกล้เนี่ยมันจะแบบทำให้ damage สูงขึ้นนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ต่อมาทำผีด้วยก็ดีครับเนี่ยทำผีก็คือจะได้เพิ่มความเสียหายสูงสุดบวกอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าแรงมากนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นไล่ซ้ำก็คือว่าดีเพราะว่าเป็นสายเราไม่ต้องใส่สามอันก็ได้ครับใส่แค่อันเดียวก็พอนะ ก็คือทำให้มีโอกาสไล่ซ้ำก็ทำให้ damage เยอะแล้วครับต่อมาก็ทำผีอันนี้อีกก็ได้ครับแต่ส่วนส่วนใหญ่ที่ผมแนะนำนะเนี่ยไอ้พวกพวกกระสุนพวกอันเนี้ยแนะนำว่าทำให้ทำผีไว้ครับส่วนอันเนี้ยสองอันเนี้ย อ่าผมอันนี้ต้องต้องทำแหละยิงตรงกับกระสุนหนักอาจจะเปลี่ยนก็ได้ครับอาจจะเอาอันไหนออกก็ได้คือเปลี่ยนถ้าเกิดในกรณีบางทีแบบเลือดมันไม่พอคือเวลาเล่นบางทีเลือดมันหายค่อนข้างเยอะนะก็ให้พยายามอ่าทำพันธะผีอันหนึ่งเป็นดูดเลือดอันไหนก็ได้นะฮะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวต่อไปเรามาดูพวก status สำคัญที่เหมาะกับสายอาชีพนี้นะก็จริงๆมันไม่มีอะไรมากครับความเสียหายทั้งหมดนี่ก็ดีเหมือนกันครับแต่ว่าจริงๆแนะนำว่าพวกปัญญาแล้วก็เป็นความเสียหายธาตุมืดครับคือตัวเนี้ยจริงๆเนี่ยยิ่งความเสียหายธาตุมืดเยอะเท่าไหร่ damage มันจะยิ่งพุ่งมากเท่านั้นครับคือควรจะเหมาะ ควรจะเหมาะกันหารีออฟพวกนี้มากกว่านะจะดีกว่ามากครับและออฟที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือต้องนี้ครับภูมิคุ้มกันต่ออาการมืดคือตัวเนี้ยคือเวลาเล่นเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆดูรีวอเกอร์มาไอ้ไอ้ตัวลูกเต๋าที่ผ่านมานะถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปมาแล้วนะครับคือภูมิคุ้มกันธาตุมืดเนี่ยมันดีมากถ้าเกิดเราไม่มีเนี่ยมันจะเล่นอาชีพนี้ได้ยากมากๆเลยนะครับคือแบบพอเราไล่ไปสักพักหนึ่งมันก็ติดติดอาการหน้ามืดแล้วก็ไม่สามารถไล่ skill ได้แล้วผมผมแนะนำว่าเราต้องหา option ตัวนี้ให้ได้นะฮะถือว่าเป็นของที่หายากมากๆนะฮะก็ ถ้ามีก็คือสามารถเล่นอาชีพนี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่จะมาเล่นอาชีพเนี้ยให้เพื่อนๆไปลองหาชุดมาก่อนแล้วก็มาลองทำออฟไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ว่าใช้ศักยภาพแฝงอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปหารีออฟอย่างนี้ให้ได้นะครับโดยออฟตรงนี้ก็คือมาจากออฟเฮลฮาร์ดนะครับก็คือใช้สีม่วงๆตัวนี้ในการทำนะฮะ ส่วนรองเท้าเนี่ยผมก็ใช้ชุดพรีเมียมธรรมดานะก็เป็นศักยภาพแฝงแล้วก็สติปัญญาอะไรเนี่ยพยายามหารีออฟได้ดีกว่านี้นะผมก็ยังไม่ได้แบบ รีออฟได้เยอะขนาดนั้นนะฮะ ต่อมาครับโดยตัวเนี้ยก็เป็นพอดีผมได้ตัวนี้มาแล้วก็รีได้ค่อนข้างค่อนข้างเร็วนะครับก็คือได้มากครับเร็วมากก็คือถือว่าโอเคอยู่ก็คือเน้นธาตุมืดความเสียหาย critical นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันครับแล้วก็พลังโจมตีก็ได้หรือพลังเวทได้หมดนะฮะ จริงๆแนะนำจริงๆพวกของที่เป็นแบบว่านะครับเพิ่มความเสียหายธาตุมืดเนี่ยสามารถรีหาได้ที่สร้อยกับแหวนเท่านั้นแล้วก็ตัวอาวุธสามชิ้นนี้เท่านั้นนะครับก็คือรีหาสามชิ้นเนี่ยให้มันได้ออฟธาตุมืดให้เยอะที่สุดจะดีกว่านี้ครับเนี่ยไอออฟพวกนี้ไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีหมดเลยก็ถือว่าผมใช้ไปก่อนนะฮะก็เอามาลองรีวิวให้ดูก่อน ถ้าที่ผมเคยไปลองดูคลิปต่างชาติที่ก็ลองรีวิวกันดูนะถ้าเป็นคลิปธาตุมืดพวกนี้ไอ้ถ้ามีธาตุมืดตัวนี้เยอะๆนะรู้สึกว่า damage จะพุ่งไปถึงพัน เอ็ม ได้เลยนะแต่ผมทำได้ประมาณสามร้อยกว่า เอ็ม ได้นะก็ประมาณนี้เนี่ย option ก็ใช้ประมาณนี้แหละครับก็คือเราทำตีเป็น อ่าตัวเนี้ยเป็นอาวุธบอสตัวหลักก็คือใช้แกนมืดมันคือเวลา craft มาได้ตัวนี้มาอยู่แล้วแล้วก็รีกระสุนหนักมาแล้วก็ใส่ชิปกระสุนหนักลงไปก็จะโอเคกว่าเป็นชิปเลเวลเจ็ดนะฮะเพราะว่ากระสุนหนักเนี่ยจริงๆมันใช้ได้หลายอาชีพนะก็พยายามทำตัวนี้ไว้ก็ดีเหมือนกันนะฮะโอเคเรื่องมัทะกับออฟต่างๆก็น่าจะมีประมาณนี้ครับโอเคครับต่อไปเรามาดูสาย skill ในการอัพนะครับก็โดยอาชีพเนี้ยก็คือเป็น Tempest ผสมกับตัววอยนะครับก็คือเป็นธาตุมืดนะฮะผสมแล้วก็จะกลายเป็นดาราเวทตัวนี้ครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill แรกก่อนที่จะต้องอัพก็คือราบลื่นครับโดย skill ตัวนี้อัพเต็มไปเลยเพราะว่าอาการทางธาตุคือแบบว่าแบบมอนมอนเวลามอนหรือบอสเนี่ยเวลาติดธาตุมืดอะไรเงี้ยมันจะมีโอกาสทำให้แบบติดเยอะขึ้นแล้วก็อาการทางธาตุมันเยอะขึ้นแบบว่าบางทีโดนธาตุเขาเรียกอะไรพอมันโดนธาตุมืดหรือธาตุแสงหรือธาตุอะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้แรงขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อัพตัวนี้ให้เต็มไปเลยฮะ ต่อมาครับ buff ตรงนี้ก็คือความเสียหายก็คือเอาไว้ใช้เฉยๆก็คือ buff ตรงนี้คือจริงๆอ่ะมันจะเป็นธาตุมืดอันนี้มันอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวมากแต่ก็ใช้ได้ครับก็ถือว่าเอาไปก่อนก็ได้ครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับคือแบบมันจะมีโอกาสติดแช่แข็งได้ก็คือแบบบางทีเราไล่เนี่ยมันติดธาตุมืดก็จริงแต่ก็มีโอกาสทำให้มันติด damage น้ำแข็งได้แล้วก็ออฟตรงนี้จะมีผลนิดหน่อยแต่จริงๆมันไม่ค่อยทำ damage ได้มากขนาดนั้นนะโดย skill พวกนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นขนาดนั้นนะจริงๆถ้าจะอัพนี้ก็ได้สองอันนี้แล้วก็มาอัพ status กับอันนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับต่อไปเรามาดู skill วอยครับก็อันนี้ครับ skill ตัวแรกก็คือวอยอัพอันนี้อันนี้เอาอัพให้เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเพิ่มความเสียหายธาตุมืดครับคือเอาจริงๆอาชีพเนี้ยยิ่งธาตุมืดเยอะเท่าไหร่มันจะยิ่งแรงเท่านั้นนะโอเคก็อัพตัวนี้ให้เต็มไปเลยครับอันนี้อัพไว้หนึ่งก็พอครับก็คือไว้วิ่งหนีแล้วก็เอาไว้แบบ dash ไปไวๆทำให้เราแบบไม่ต้องเดินช้าอะไรประมาณนี้ก็อัพไปสักหนึ่งก็พอนะครับมันก็ทำ damage ได้ระดับหนึ่งนะแต่ก็ใช้ได้อยู่ครับ ต่อมาครับ damage หลักจริงๆของสายอาชีพเนี่ยจริงๆมันจะเป็นตัวนี้ก็คือแสงดาวในเอเวอร์ดาร์คครับก็คือเป็นลูกลูกลูกเต๋าเอ้ยไม่ใช่เป็นลูกลูกบอลไฟนะครับมันคือ cooldown มันเร็วมากครับ หนึ่งจุดห้า วิก็คือสามารถแบบยิงได้รัวๆเลยครับเนี่ยมันจะยิงจากความเสียหายธาตุมืดแล้วก็เนี่ยมันจะอิงจากพลังเวททั้งหมดก็คือแบบเนี่ยมันจะได้เหมือนได้สองชั้นนะก็ถือว่าค่อนข้างดีอัพเต็มไปเลยนะฮะต่อมาครับพออัพออร่าดาวอันเนี้ยมันจะทำให้ความเสียหายธาตุมืดเนี่ยเพิ่มเติมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นฟูพลังเวท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้เลยว่าเราฟื้นฟูพลังเวทเยอะมากคือสายอาชีพเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าถ้ายิ่งพลังเวทเยอะเท่าไหร่มันจะทำให้มันเบานะเราควรจะให้พลังเวทมันหมดบ่อยๆถึงจะดีนะฮะ ต่อมาครับ skill ของสายดาราเวทเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณหลักๆ ก็คือใช้แค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง skill นี้เท่านั้นครับก็คือใช้คือ damage หลักๆเนี่ยอันนี้มันเหมือนจะแรงมันก็ไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะผมคิดว่าอ่า skill นี้มันจะแรงมากกว่าซะอีกนะฮะ ต่อมาครับ skill เนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีอาการมืดช่วงแรกที่ที่เริ่มเล่นน่ะอัพตรงนี้ให้เต็มก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยมารีตอนหลัง จริงๆจะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้ แต่รู้สึกว่าการที่อัพตรงนี้ที่ผมลองอัพไปดูนะแบบเป็นขั้นเจ็ดเนี่ยมันจะทำให้บอสหรือ monster ที่มันโดนสติลเออ skill ธาตุมืดเนี่ยมัน stack ได้เยอะขึ้นเหมือนโดน damage มันล็อกไว้มากขึ้นนะก็อัพไปด้วยก็ดีเหมือนกันนะฮะแต่จริงๆผมคิดว่าตัวเนี้ยเจ็ดชั้นเนี่ยมันคืออาการหน้ามืดของเรานะฮะ ก็แบบเวลาเราเราไล่ได้สูงสุดเจ็ดครั้งอะไรประมาณนี้ก็ใช้ไปก่อนได้ครับแรกๆนะสำหรับที่คนยังไม่มีภูมิคุ้มกันธาตุมืดนะ ต่อมาครับ Stellar Coma เนี่ยเราก็อัพไว้ด้วยก็ดีครับเพราะบางทีเวลาเราล่าธาตุมืดมากๆเนี่ยแล้วพอกด skill นี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเปลี่ยนแบบเป็นการทอดธาตุตรงข้ามเช่นเราเราเราล่าธาตุมืดไปมันจะกลายเป็นธาตุแสง อาจจะกลายเป็นธาตุน้ำแข็งอะไรประมาณนี้สลับไปสลับมาเรื่อยๆก็เอาไว้ใช้แบบพอเราล่าไปสักพักหนึ่งแล้วก็ใช้ขัด skill อะไรประมาณนี้แล้วก็ล่ายต่ออะไรเงี้ยครับ ต่อมา skill ตรงกลางครับก็คือตรงนี้ครับมันจะเป็นการลด cooldown ครับยิ่งทำให้เราล่ายได้ไวสุดๆครับคืออัพเต็มไปเลยนะฮะ ต่อมาครับไอ้ skill นี้ก็สำคัญครับคือ skill เนี้ยเวลาเราอัพตรงนี้มาเนี่ยเวลาเราใช้ค่า skill หรือใช้อะไรตรงเนี้ยมันจะทำให้ใช้ใช้ค่า skill มากขึ้น แต่เวลาเราใช้ค่า skill มากขึ้นเนี่ย damage damage ของ skill มันก็จะแรงขึ้นด้วยนะก็ถือว่าอัพให้เต็มไปเลยนะครับตรงนี้ ต่อมาครับไอ้ skill อ่าตัวเนี้ยการตื่นของไซรอนเนี่ยมันจะเป็นการยิงเหมือนบอลแสงลูกใหญ่ๆไปนะก็ damage มันก็เยอะอยู่แต่ผมคิดว่ามันยังสู้กับตัวนู้นไม่ได้นะแล้วแต่นะเพื่อนๆอาจจะอัพอัพตรงนี้เป็นสี่ก็ได้อัพตรงนี้เป็นสองก็ได้ครับสลับกันก็ได้นะแต่ผมก็ลองอัพดูประมาณนี้ก่อน ต่อมาครับ skill สุดท้ายนี่ก็ดีเหมือนกันครับเมื่อพลังเวทมนต์ของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยคือเวลาเราพลังเวทมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมเนี่ยมันเวลาเราใช้ skill มันก็จะลดลงมันจะพลิกผันขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปขึ้นมาขึ้นไปขึ้นมาเงี้ยมันจะทำให้แบบอ่าเนี่ยแปลงแปลงเป็นพลังเวทมนต์คือทำให้ damage มันสูงขึ้นนะก็อัพตรงนี้ไปเลย ก็โดยใส่ชิปก็จะใส่เป็นชิปตัวนี้หนึ่งอันสองอันแล้วก็สามอันตัวนี้ครับที่เป็น skill หลักๆของผมนะที่ใช้นะ โอเค โดย skill เนี่ยมันก็จะมีจะมีประมาณนี้เนี่ยด้านด้านหลังก็จะเป็น buff ทั้งหมด ส่วนตรงนี้ก็จะต้องเป็นอ่า skill โจมตีทั้งหมดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ใส่ skill แนะนำว่าจะเป็น heal กับเรียกบอสอันหนึงก็ได้ครับเพราะบางทีเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีดูดเลือดเนี่ยถ้าไม่มี heal เลยมันจะเล่นยากมากนะฮะก็พยายามหา heal มาไว้อันหนึงก็ได้หรือจะเอาดูดเลือดมาก็ได้ครับแล้วก็ต้องใส่ขวดยาไปด้วยนะเดี๋ยวผมจะอธิบายตอนเล่นว่ามันเป็นยังไงนะฮะต่อมานะครับก็สัตว์เลี้ยงก็ไม่มีอะไรมากครับก็เป็นมังกรคู่หูของผมตัวเดิมครับแล้วต่อมาก็จะเป็น Apex ครับให้อัพ INT ไปเลยครับก็คืออัพอย่างละยี่สิบห้าก่อนพอเหลือเท่าไหร่ก็มาลงอ่าตัว INT ให้หมดนะครับก็จะทำให้ damage มันสูงขึ้นนะก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากครับโดยตรง Apex กับเพชรก็มีประมาณนี้ครับโอเคครับต่อไปก็จะเป็นตรงไอโดไลออนนะครับก็จริงๆจะใช้ตัวประมาณสองตัวสามตัวหลักๆที่ผมใช้ก็คือจะเป็นตัวนี้นะเพราะว่ามันได้ความเสียหายทั้งหมดบวกอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าค่อนข้างดีก็อัพมาเลยนะครับโดยตรงนี้ก็จะเป็นตัวเสือครับของตัวอะไรนะ อันนี้ครับเนี่ยมันจะได้ damage ความเสียหายทั้งหมดอีกบวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าค่อนข้างดีครับตัวเสือตัวนี้ก็ใช้พยายามเปิดผมคิดว่าสีฟ้าน่าจะหาง่ายนะไม่น่ายากมาก ต่อมาก็จะเป็นอนุบิตครับอนุบิตก็ใช้เวลาบางทีมีโอกาสบางทีเราจะตายด้วยนะก็บางทีเนี่ยพลังชีวิตเนี่ยลดลงอะไรเงี้ย มันจะทำให้แบบมีโอกาสเกิดใหม่นะก็ผมก็คิดว่าก็ใช้ไปด้วยก็ดีนะครับก็โดยสามตัวหลักก็น่าจะมีประมาณนี้ครับเรโอไลออนนะฮะโอเคครับต่อไปก็จะเป็นระบบตรงชิปนะครับชิปที่ผมจะแนะนำจริงๆก็จะเป็นสามชิปนี้ที่ผมใช้นะก็จะเป็นตัวตัวเนี้ยเป็นรูปโลกตัวนี้ครับอันนึงแล้วก็เป็นตัวหนังสือแล้วก็จะเป็นตัว skill หลักสามอันนี้ที่ผมบอกนะแล้วก็จริงๆมันก็ทำประมาณเนี้ยสองสามอันที่ทำให้ถึงเลเวลเจ็ดเนี่ยแต่ skill เนี้ยทำให้ถึงเลเวลเจ็ดก็ดีครับมันก็จะใช้เยอะเพราะว่าอ่าพอดีผมมีชิปเหลือแล้วมันฟาร์มไปฟาร์มมามันก็ได้ขึ้นมาเต็มเลเวลเจ็ดก็ถือว่าลองใช้ดูมันก็ทำให้ damage เยอะขึ้นนะก็จัดไปได้ครับประมาณนี้ โอเคครับที่ที่เหลือก็เพื่อนๆลองปรับดูสามารถจะไม่เอาตัวนี้ก็ได้ไปเอาไม่เอาลูกปืนก็ได้เอาเป็นตัวแกนพิษก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะฮะก็ลองปรับปรับดูนะฮะโอเคครับประมาณนี้โอเคครับต่อไปจะเป็นวิธีการหาออฟภูมิคุ้มกันธาตุมืดครับเนี่ยเวลาการหาภูมิภูมิคุ้มกันธาตุมืดเนี่ยเพื่อนๆต้องมาคุยกับตัวนี้ครับแล้วก็ใช้การรีออฟเอานะครับคือออฟพวกเนี้ยออฟตัวเนี้ยที่ผมบอกเนี่ยมันจะมีอยู่ในแค่เสื้อหมวกแล้วก็รองเท้านะภูมิคุ้มกันธาตุมืดเนี่ยเวลาเพื่อนมาหาก็กำทำอย่างนี้นะครับก็คือเนี่ยปกติออฟพวกเนี้ยมันจะมีพื้นฐานมาอยู่สี่อันใช่ไหมเราก็สามารถกดใช้เลยครับเนี่ยมันก็จะสุ่มเนี่ยปุ๊บ มันจะสุ่มออกมานะแต่คือเดี๋ยวผมจะส่งอ่าลิงก์ไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้ครับว่าอ่ามันจะทำยังไงบ้างจะทำให้แบบว่ามีวิธีการสุ่มหาว่าอาวุธชิ้นไหนออกอะไรบ้างหรือว่าอ่าชิ้นส่วนไหนมันออกออฟอะไรบ้างนะฮะ นี่ครับก็คือเราจะต้องรีหาแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าออฟภูมิคุ้มกันธาตุมืดของเราจะออกมานะวิธีการหาภูมิคุ้มกันคือทางนี้ครับคือเราไปไปรีตามหาตามเสาพวกเนี้ย มันไม่ออกมานะครับเราจะต้องมาทำแบบนี้อย่างเดียวเท่านั้นครับถึงจะออก ก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่หาได้ภูมิคุ้มกันธาตุมืดนะมันจะหายากหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดมันได้มาเราก็สามารถเล่นได้เต็มที่นะครับของสายอาชีพนี้นะฮะโอเควิธีการหาภูมิคุ้มกันธาตุมืดก็ประมาณนี้ครับพยายามทำแค่หมวก เสื้อหรือรองเท้าแล้วก็ได้สักชิ้นหนึ่งนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับโอเคครับต่อไปก็จะเป็นวิธีฟาร์ม item นะครับก็ map ตัวนี้จริงๆมันไม่ค่อยมีครับเพราะผมไปฟาร์มจากบอสเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่บอสตัวนี้ทั้งหมดแต่ว่าพอดีผมอ่ะเวลาผมฟาร์มเนี่ยไอชุดพรีเมียมเนี่ยคือแบบเราตีบอสตัวไหนก็ได้ครับเนี่ยจะเป็นไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือว่าตัวนี้เท่าที่ผมจำได้นะผม drop อยู่สอง map นี่แหละก็คือแบบว่าอ่าพอมันฟาร์มไปเรื่อยๆเนี่ยเรากดครบห้าวันเนี่ยมันตีไปเรื่อยอ่าพวกชุดพรีเมียมมันก็จะ drop จากพวกนี้ครับก็ทั้งหมวกอ่าไม่ว่าจะเป็นหมวกเป็นเสื้อเป็นรองเท้าประมาณนี้ครับก็คือจะ drop จากพวกนี้ทั้งหมดนะครับก็ลองหาดูรู้สึกหมวกเนี่ยจะ drop จากด่านตัวไอ้นี่ครับไอ้ด่านเฮลซานสุสานตัวนี้นะครับจะ drop บ่อยมากนะครับ โอเคต่อไปก็เราไปดูอาวุธนะครับโดยอาวุธเนี่ยมันก็จะ drop จากตัวนี้เท่านั้นนะก็คือเราตีการ์ดให้ได้การ์ดให้ตีบอสตายเนี่ยแล้วก็ได้การ์ดบอสมาหรือจะ drop จากบอสก็ได้ครับมันจะได้ตัวคาถาตัวนี้มานะครับก็จะเป็นพลังเวทแล้วก็แกนธาตุมืดเนาะแล้วเราก็ไปเรียงเอาพันธะข้างล่างเอานะฮะ ต่อไปครับสร้อยที่ผมแนะนำก็คืออ่ามาตีตัวนี้เหมือนเดิมครับก็พยายามตีเป็นผีแปดนะถ้าตีผีแปดก็จะได้ Hell Heart แล้วก็หาออฟพันธะประมาณเนี้ยมันจะทำให้เราแบบเขาเรียกอะไรทำให้มันได้เซ็ตแล้วก็ full ดีกว่านี้นะครับก็คือพันธะมันจะสุ่มนะก็ต้องตีผีแปดนะมันถึงจะแบบโอเคที่สุดนะฮะ ก็ลองฟาร์มไปเรื่อยครับแต่สำหรับใครที่แบบ อ่าเห็นที่ผมใช้อ่าสร้อยแสงเนี่ยจริงๆมันตีจากด่านนี้แล้วแต่มันจะหายากกว่า ผมคิดว่าไปหาสร้อยธาตุมืดน่าจะใช้แล้วก็ตรงสายกว่าด้วยอ่าธาตุแสงอาจจะไม่ต้องใช้ครับ โอเค ผมคิดว่าวิธีการฟาร์มของก็น่าจะมีประมาณนี้ครับโอเคครับโอเคครับต่อไปจะเป็น how to play หรือว่าพิธีเล่นของสายอาชีพนี้ครับบางคนอาจจะงงว่าเออทำไมบางทีมันใช้ skill ไม่ได้หรือว่ายังไงเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตรงเนี้ย skill ด้านขวาใช่ปะมันพลังเวทไม่พอเนี่ย คือเวลาจะใช้ skill พวกเนี้ยมันต้องไม่มีไม่มีพลังเวทอยู่ในช่องพวกนี้ครับคือต้องใช้พลังเวทให้หมดถึงจะทำให้สามารถใช้งาน skill พวกนี้ได้นะโอเคเดี๋ยวจะเริ่มวิธีการเล่นครับก็คือเรากดมากด buff ให้หมดก่อนครับ ไอโดย skill ลวงดาวนี่แหละจะเป็นตัวที่ทำให้แบบ skill มันหายไปเร็วที่สุดครับก็กดปุ๊บอ่าปุ๊บใช่ไหมอ่าแล้วเราเวลาเราใช้ skill เนี่ยเห็นปะเห็นไหม skill มันจะหายไปเรื่อยครับอ่า mana มันจะหมดใช่ไหมแต่ว่ามันยังไม่พอสำหรับการที่เราจะใช้งาน skill ของอันนี้นะฮะ เราต้องกลับไปตรงนี้แล้วกดขวดยาก่อนเห็นไหมพอกดขวดยาปุ๊บเห็นไหม mana skill มันใช้ได้แล้วครับเนี่ยก็ skill ต่างๆก็จะมีประมาณนี้ อย่างที่ผมอธิบายไปแล้วบอกว่ามันจะมี skill เนี่ยสอง skill เนี่ยไปทำ damage หลักส่วนตะกี้เนี่ยไว้เปลี่ยน skill แล้วก็ตัวนี้จะเป็น damage ที่แบบว่าอ่ายิงเสริมขึ้นมานะครับก็จับอันนี้สี่ก็ได้หรืออันนี้สองก็ได้คือใช้ได้เหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวจะมาลอง test skill ให้ดูนะฮะ ไอ้ skill ไอ้ที่ยิงออกไปกลมๆเนี่ยแสงๆเนี่ยมันมาจากสร้อยแสงของผมเนาะมันก็จะ damage ประมาณนึงแต่จริงๆควรเป็นสร้อยธาตุมืดจะดีกว่านะฮะ โอเคแรกๆก็คือใช้ skill สองอันเนี้ยไปก่อน skill เนี่ย ไอ้ที่เราใส่เข้าตัวไอ้แค่เนี้ยอะไร skill พัทะตัวนี้ครับเนี่ยไอ้ไอ้ยิงตรงตรงเนี้ยเนี่ยคือเรายิ่งเข้าใกล้บอสเท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่ง damage แรงเท่านั้นนะเนี่ยปกติมันก็จะยิง skill ตัวเนี้ยมันจะยิงอ่าชาร์จรอบตัวออกไปแล้วก็จะยิงออกไปโดนเป้าหมายนะประมาณนี้นะฮะแต่มันจะเบา คือยิ่งเราเข้าไปใกล้เนี่ยคือเข้าไปใกล้อย่างเงี้ยเนี่ยกดชาร์จไปเนี่ยยิงยิงยิงเงี้ยกดค้างอย่างเงี้ยวิธีปั๊ม damage skill นะก็คือปั๊มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยกดค้างเห็นไหมแป๊บเดียว damage นี่เข้าไหร่ร้อยยี่สิบล้านนะฮะ จะเห็นได้เลยว่ามันจะมี skill ธาตุมืดออกมาด้วยที่แบบว่าที่ผมบอกว่ามันมาจากคาถาที่ผมบอกที่ใช้ของเราใช่ไหมอ่ะเราก็กด skill นี้สลับไปด้วยอ่ะ ก็จะเป็น damage ก็จะพุ่งขึ้นแล้วอ่ะ stack ธาตุมืดก็เริ่มสูงขึ้นใช่ไหม เนี่ย พอ damage มันเป็นประมาณเนี้ยเพื่อนๆเห็น skill ด้านล่างที่ผมใช้ตรงนี้ไหมอ่ะขึ้นมาสองร้อยแล้วนะแล้วกดตรงนี้ด้วยอ่ะ skill ตรงนี้มันจะเปลี่ยนธาตุแล้วมันจะพุ่ง damage แล้วก็ skill เนี้ยอ่ะ skill ที่ยิงแสงเนี่ย มันก็จะยิงออกไปมันจะเป็นเป็น damage เหมือนกันครับเนี่ยเราก็ใช้วนๆอยู่ประมาณเนี้ยสามสี่อย่างสามสี่อย่างเนี่ย damage ก็พุ่งไปประมาณที่ผมทำได้สูงสุดประมาณสี่ร้อยกว่า M นะ เนี่ยเราก็กดลองกดไปดูเรื่อยๆเนี่ยวิธีใช้ไม่มีอะไรมากครับก็ใช้ประมาณนี้แหละก็คือเรายิ่งเข้าใกล้ตัว monster เท่าไหร่ยิ่งเข้าใต้เข้าใกล้บอสมาเท่าไหร่ก็ยิ่ง damage แรงเท่านั้นเพราะว่าเราใส่ยิงตรงไปเนาะ มันจะเป็นสายแบบสายตีบอสอะแต่ถ้าจะให้ดีควรจะมีดูดเลือดสักอันหนึ่งบางทีเพราะว่าบางทีมันอาจจะตายได้นะเพราะว่า บางทีเนี่ยเวลาด่านด่านอย่างเงี้ยเวลาเราเล่นฟาร์มตีหุ่นเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่พอเวลาตี monster โดน monster ระดับเอ่อระดับ U ระดับอะไรเงี้ยมันอาจจะยากกว่านี้หน่อยคือบางทีโดน damage มันก็อาจจะตายได้มันไม่ได้มี heal เหมือนแบบสายธาตุแสงเนาะ เนี่ยมันไม่มีอาการหน้ามืดเห็นไหมเวลาเราใช้ orb ธาตุมืดอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจลองไปดูของอาชีพรีวอเกอร์ก็ได้ครับผมอธิบายค่อนข้างละเอียดเยอะนะ เนี่ยก็ใช้ประมาณนี้ครับ damage มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะที่ผมใช้อยู่เนี่ย ก็คือง่าย stack ธาตุมืดไปก่อน ก็กด stack ธาตุมืดเนี่ยยิงใส่บอสไปเลยรัวๆครับสองอันเนี้ยเห็นไหมสองร้อยเจ็ดสิบแล้วก็กดอันนี้ขึ้นไปกดอันนี้ขึ้นไปสลับไป เนี่ย สามร้อยเห็นไหมก็ได้ประมาณสามร้อยสิบแปด เอ็ม เท่าที่ผมทำได้เยอะๆนะสี่ร้อยอ่ะสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าก็คือต้องสแปมไปเรื่อยๆประมาณนี้ครับเนี่ย วิธีในการเล่นประมาณนี้ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะอยากจะหา op อยากให้แรงกว่านี้นะแนะนำที่ผมบอกก็คือหา op ธาตุมืดครับหา op ธาตุมืดให้เยอะกว่านี้มันจะแรงกว่านี้แน่นอนอย่างน้อยก็สี่ร้อย ห้าร้อย เอ็ม หรืออาจจะทีอาจจะบางทีอาจจะถึงไปพันพัน เอ็ม ได้เลยนะฮะ โอเควิธีการเล่นก็น่าจะมีประมาณนี้ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราไปลองดูในด่านจริงเลยครับว่าเป็นยังไงนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเล่น test ให้ดูครับก็วิธีการเล่นเนี่ยเวลาเพื่อนๆเข้ามาในด่านใช่ไหมมันจะมี skill พวกเนี้ยคือถ้าเกิดเนี่ยอ่าถ้าเกิดเราไม่ลด mana ลงมาเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ skill พวกนี้ได้เนาะเราก็ใช้ skill ไปด้วยมันก็ลด mana ไปด้วยนะก็โอเคได้เหมือนกันเห็นไหมเนี่ยใช้ไปปุ๊บเนี่ยไอ้ skill กว้างๆเนี่ยมันเป็น skill ของสร้อยแสงเนาะมันก็จะอ่ากว้างหน่อยมันจะเคลียร์บอลง่ายนะเวลาจะฟาร์มอะไรพวกเนี้ย ถ้าถามว่าใช้สร้อยแสงดีไหมมันก็ดีแหละแต่ถ้าจะให้สุดจริงๆควรใช้สร้อยธาตุมืดนะมันจะทำ damage ได้ดีกว่าเนี่ยใช้ skill นี้ก็ได้ครับรัวๆนะแต่ว่าจริงๆถ้าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีภูมิคุ้มกันธาตุมืดเนี่ยมันจะทำให้เล่นยากนะเพราะว่าไอ้ skill พวกเนี้ยเนี่ยบางทีมันติดหน้ามืดได้ง่ายนะก็แนะนำว่าควรจะมีไว้สักอันหนึ่งใน op สักตัวคือต้องมีอันหนึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับถึงจะเล่นสายอาชีพนี้ได้เนาะเนี่ยเราก็สามารถอ่าฟาร์มอย่างนี้ได้เรื่อยๆครับมันไม่ได้ยากมากอะไรก็คือว่า เวลาเล่นเนี่ย เราก็กด skill เนี่ยเฉยๆเนี่ยบางทีแบบ mana มันถ้า mana มันเยอะจริงๆเนี่ยให้เรากลับมานี่แล้วกดยากับ mana เห็นไหมเราก็ใช้ skill ได้แล้วเนี่ย เนี่ย ก็เป็นแสงแห่งสาธานะครับสายทอนะฮะนี่ เนี่ยแล้วก็ยิงไปนะเป็นลำแสงไปแล้วก็ถ้าจะยิงหลายนัดผมลองเล่นแล้วบางทีหลายนัดเนี่ยมันก็เล่นได้นะแต่ผมคิดว่ามัน damage มันเบากว่าสายนี้ค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเรามีกระสุนหนักมียิงตรงยิงอะไรพวกเนี้ยเวลาเราเข้าบอสเข้าอะไรเงี้ย มันจะฆ่าบอสไวแล้วก็จะง่ายครับเนี่ย คือสายเนี่ยบางที mana มันขึ้นบางที mana มันก็ลดลงมันก็พลิกผันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นสายที่แบบที่ผมบอกอะมันจะแปลกๆหน่อยแต่ก็เล่นได้เหมือนกันนะฮะ เนี่ยเวลาเราเข้าด่านมาจริงๆเราก็ใช้อ่า skill ตัวไอ้วงกลมอย่างเดียวก็ได้ครับไม่ต้องใช้อะไรก็ได้ครับใช้วงกลมเนี่ยแล้วก็พุ่งหนีไปเรื่อยเนี่ยเป็นปั่นๆเห็นไหมธาตุมืดมันมาแล้วเหมือนวงเหมือนโดนัทมืดครับเนี่ย เราก็พุ่งไปเนี่ยเป็นเป็นสายเนี่ยคือ cooldown มันเร็วมากครับ หนึ่งจุดห้า วิก็คือเราแบบเหมือนไถไปอะไถไปแล้วก็เนี่ยไอ้ที่สร้อยแสงมันก็ช่างมันไปครับไม่เป็นไร มันยิงมันยิงวงกว้างอยู่แล้วครับเนี่ยแล้วก็เหมือนแบบความมืด พุ่งเข้าไปหาอะไรประมาณนี้เห็นไหม มันก็เคลียร์ไปเรื่อยครับคือไอ้ลูกบอลกลมๆที่รอบตัวเราเนี่ย ทั้งกระจายด้วยแล้วก็ติดตัวเรารอบๆก่อนก่อนที่มันจะกระจายออกไปมันก็สามารถทำ damage ได้คือแบบเราสามารถเอาตัวไปพุ่งชนแล้วกดกดวงกลมอย่างเดียวไอ้ลูกกระสุนปืนอย่างเดียวก็ได้ครับเนี่ยไอ้ skill เนี้ยพุ่งชนอย่างเดียวก็ตายแล้วครับเนี่ย ยิ่งเรามีสร้อยแสงด้วยมันก็จะเล่นง่ายอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าสร้อยแสงมันเคลียร์ทั้ง map เนาะมันก็จะง่ายกว่าแบบสร้อยธาตุมืดหน่อยสร้อยธาตุมืดเขาจะแบบอ่าวงมันจะแคบนิดนึง เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแล้วก็เอาเนี่ยลูกลูกบอลแสงแสงเนี่ยธาตุมืดเนี่ยไปชนมอนก็ได้เนี่ยปุ๊บแค่นี้ก็ตายแล้ว เดี๋ยวเวลาเข้าบอสเนี่ย คือจริงๆผมถึงบอกว่าถ้าไม่มีพันธะแบบดูดเลือดก็ใช้ฮิวก็ได้ครับแต่ถ้าถ้ามีฮิวก็ต้องเล่นให้เก่งหน่อยบางทีมันอาจจะพลาดได้อะแล้วก็เข้าไปเงี้ย บางทีกดกดนี่ด้วยก่อนก่อนก็ดีนะเนี่ยกด skill ไปแล้วก็ฮิวเลือดแล้วก็เรียกนี่ออกมาเนี่ยประมาณนี้ครับเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากก็กด skill แล้วก็ยิงใส่มอนรัวๆเลยครับทีเดียวบอสก็ตายนะฮะ ก็วิธีการเล่นก็มีประมาณนี้ครับเนี่ยสายอาชีพนี้ไม่มีอะไรมากก็คือยิงธาตุมืดเห็นไหมมันก็มี skill ไล่จากคาถาของอาวุธแล้วก็ถ้าจะให้ดีก็ต้องมี Primo Hellheart ด้วยมันถึงจะดีเนาะอันนี้ก็เป็นสายที่ผมเล่นมานะถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปดูนะฮะโอเคครับ
โอเคครับเนื้อหาในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Top Story นะครับหรือว่าลุงหมีพาเล่นนะครับ โอเคครับก็ก่อนจะจากไปหากเพื่อนๆอยากสนับสนุนสามารถสมัครเป็นสมาชิกได้เพียงละเดือนสามสิบห้าบาทครับก็จะได้ชื่อสีเขียวในการที่ไลฟ์ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้นะฮะโอเคแล้วก็หากเพื่อนๆอยากจะให้ผมรีวิวอาชีพไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยครับเดี๋ยวเผื่อถ้าเกิดผมมีเวลาก็จะมาทำให้หลายๆอาชีพนะครับโอเควันนี้ก็สวัสดีครับลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ